สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง k.k Diy ด้วยนะครับผมวันนี้นะฮะเราอยู่ในเกมวางระเบิดนั่นเองนะครับท่านผู้ชมขอแบบ easy easy ก่อนนะครับผมก็คือพักจากการเล่นเกมผีนะครับผมมาสัก หน่อยนะครับท่านผู้ชมนะ ขอเล่นเกมแบบนี้ก่อนนะครับลองดูซิว่ามันจะเป็นยังไงวะเฮีย อยากรู้เหมือนกันว่ามันจะมันหรือเปล่าผมไม่ได้เล่นเกมนี้มันนานมากๆแล้วนะครับก็เลยอยากจะลองเล่นดูไปขอแบบ easy easy เลยนะครับท่านผู้ชม ลองดูว่ามันจะเป็นยังไงวะไม่ได้เล่นนานมาก อันดับแรกเลยนะผมจะต้องไล่เก็บเจ้าตัวรูปหัวใจนี้ให้ได้ นั่นมันคืออะไรวะเนี่ย เฮ้ย ไม่มีตัวเผลอมาเลยอะเสียดายวะเนี่ย โอ้โหไม่โคตรตึง มันรู้ นี่ไงเรียบร้อยหนึ่ง หนีก่อนครับเสร็จแน่ครับตอนนั้นอะเรียบร้อยครับเฮ้ย เฮ้ยเยอะมาป่ะ มึงลงไปเสร็จกูแน่เลย นี่ไงแล้วไงต่อ ผมก็ต้องหาทางออกใช่ปะ นั่นคือความแรงของระเบิดปะเนี่ย เฮ้ยมันเอ้ยนี่เราก็มีระเบิดเพิ่มครับ แล้วไงต่อ ความแรงของระเบิด อันนั้นคืออะไรครับเนี่ย อะไรวะไม่กล้าเข้าไปใกล้เลยวะ เพื่อน มันคือเพื่อนครับ เฮ้ยมันมีอยู่สองที่ให้ผมระเบิด หนีก่อน มีความเร็วแล้วก็มีไอ้เหี้ยอะไรวะไม่กล้าไปโดนเลยยาพิษปะเนี่ย เนี่ยดูดิ กูไปแล้วไม่รู้เหมือนกันไม่กล้าแตะเลยครับเพื่อนๆเฮ้ยกบ เฮ้ย ผมว่านะ ไอ้นี่มันน่าจะ มีปัญหากับผมได้แน่ๆเว้ย ตายยากมั้งเนี่ย ขอเก็บก่อนได้เปล่าอ่ะอยากรู้เหมือนกันนะว่ามันคือตัวกบนี่มันตายได้ด้วยโอเคผมไปต่อดีกว่า เอ้ยยังไงต่อแค่เนี้ย เอ้ย ตายแล้วเยอะมา หนีก่อนครับ เอ้ยแม่น นี่คืออะไรวะ เอ้ยปุ่มกดระเบิดนี่หว่า เราสามารถกดนี้ได้ เราเพิ่มความแรงของมันครับ แล้วผมจะดักอย่างนี้ เดี๋ยวเอาใหม่ มันต้องปิดสองทางแบบนี้แล้วก็แบบนี้ จากนั้น เรียบร้อย นี่คืออะไรวะ มันเหมือนกับเป็นระเบิดเพิ่มเติม ability ของผมเอง ง่ายๆเลย เฮ้ย เกมนี้ easy จัดจริง สมัยก่อนนะตอนเด็กๆผมเล่นบ่อยมากเลยนะเกมเนี้ย มันจะเป็นเหมือนกับวิดีโอเกมของพี่อะไรเงี้ยผมก็เลย ไปหลอยมาเล่นเลยเพื่อนๆ ขอแบบ easy easy นะฮะ วันนี้อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ ขอแบบพักจากเกมผีนิดหน่อย ถามว่าเกมผีมีไหมมีครับเพื่อนๆ นี่ก็คืออะไรวะเหี้ย อะไรวะเนี่ย โอ้ มีความแรง ความแรงเพิ่มได้ แล้วก็หลบตรงนี้ รอดปะเนี่ย ถ้าตายนี่คือเราต้องหาของใหม่เนาะ บางครั้งแบบเราแม่งเล่นไอ้นี้ครับ มันไอเนี้ยเราเล่นแบบ ไอ้เหี้ย อ๋อ ถ้าโดนประตูนี่คือ กบจะออกใช่ปะ เก็บเลยครับเพื่อนๆ แสดงว่าไอ้เนี่ย ไอ้ตัวเหลืองๆเนี่ยมันล่อครับ มีความเร็ว แล้วก็ อะไรสักอย่างหนึ่ง เฮ้ย มันจะดักให้เราระเบิดตรงประตูอย่างเดียวเลยครับ ผมจะไม่ระเบิดตรงประตูนะ ผมจะแอบระเบิดมันแบบนี้ครับเพื่อนๆ เฮ้ย เราไปกันดีกว่าครับ เอาไปแบบด่านต่อไปแบบ easy เลยนะ เฮ้ย ง่ายมาก มาแล้วกบ โอเค นั่นคือระเบิดเพิ่มเติม นั่นคือ ไอ้ไม่กล้าโดนอ่ะ มันไม่รู้มันคืออะไรอ่ะ เสร็จหมด อึบ อึบ หมดแล้ว โอ้ย เหี้ยอะไรวะ มาจากไหนวะ รอทีเผลอ จากนั้นก็บึ้มเลย เก็บสวยๆ งามๆ โอเคเพื่อนๆ กำลังมันไปต่อ อีกสักหน่อยดิ สักตาที่กำลังมันไว้อะ นี่คือ สาว เฮ้ย มีนิดหน่อย แล้วไงต่อ มาวะ มาแน่อะ เฮ้ย มันไม่โดนเว้ย หลบก่อน ระเบิดแป๊บหนึ่ง ดักเลย เสร็จ เสร็จโจรจริงๆ บางครั้งการแบบว่ามีเจ้าตัวจุดระเบิดนี่มันก็ยากนิดหน่อยนะ นั่นคืออะไรวะ ไม่รู้เหมือนกันว่าคืออะไร ชีวิตหรือเปล่าอะไรว่า เอ้า กดไม่ได้ หนีไปไหนก็โดน อะไรวะเนี่ย ล่อเหมือนกับว่ามันล่อให้เราไปเปิดหาอะไรสักอย่างหนึ่ง บางครั้งเนี่ย มันก็ล่ออันนี้นะ ให้เราไปเปิดเจอเจ้าพวกปีศาจอะไรเงี้ย โอ้ย ได้ระเบิดเยอะเลยครับ ตอนนี้คือหาทางออกอย่างเดียวแล้วทีนี้ หมด หมด นี่ไงทางออก โอ้โห โอเคครับเพื่อนๆ ประมาณนี้ครับ ใครชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ด้วยนะครับผม เกมนี้วันนี้ขอแบบ easy ก่อนนะครับ อย่าเพิ่งเบื่อกันเล่นแบบคลายเครียดนิดหน่อยนะท่านผู้ชมนะ โอเค แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ